รายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพวันนี้ขอนำเสนอ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบ Storm Shadow ที่ถูกนำมาใช้ในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ สำหรับขีปนาวุธชนิดนี้จะมีขีดความสามารถและคุณลักษณะพิเศษอย่างไร ติดตามได้จากเขี้ยวเล็บกองทัพค่ะ
เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้ปรากฏข่าวสารที่ประธานาธิบดียูเครนได้ไปตรวจเยี่ยมการรับมอบขีปนาวุธสตอร์มชาโดมาจากสหราชอาณาจักร และได้แสดงออกถึงความมั่นใจในขีดความสามารถของอาวุธชนิดนี้ว่าจะมาเพิ่มความทันสมัยให้กองทัพของยูเครนมีศักยภาพในการต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย ขีปนาวุธสตอร์มชาโดเป็นจรวดร่อนระยะไกลอากาศสู่พื้นที่สหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศสร่วมกันพัฒนาออกแบบมาเพื่อใช้โจมตีเป้าหมายได้หลากหลายมีความแม่นยำสูงสามารถใช้ได้ในทุกสภาพอากาศและสามารถปล่อยจากเครื่องบินได้หลากหลายประเภทรวมถึงเครื่องบินทอร์นาโดยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นหรือแม้แต่ F-35 ก็เคยทดสอบการใช้งานกับ Storm Shadow มาแล้ว Storm Shadow มีความยาว 5.1 เมตร กว้าง 0.63 เมตร สูง 0.48 เมตร มีปีกกว้าง 3 เมตร หนัก 1,300 กิโลกรัม บรรทุกหัวรบหนัก 450 กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเทอร์โบเจ็ต ทำความเร็วได้สูงสุด 0.95 มัคหรือ 1,163 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยทำการไกลถึง 550 กิโลเมตร แต่สำหรับรุ่นส่งออกจะถูกจำกัดไปที่ 250 กิโลเมตร พร้อมติดตั้งระบบนำวิถีต่างๆที่มีความแม่นยำสูงสามารถบินในระดับต่ำและหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกอีกด้วย ในส่วนของหัวรบนั้นสามารถบรรทุกหัวรบได้หลายรูปแบบ เช่นหัวรบระเบิดธรรมดา คลัสเตอร์บอม หรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ ทำให้สามารถเลือกใช้โจมตีเป้าหมายได้ตามความต้องการ อาทิศูนย์บัญชาการ คลังอาวุธ ศูนย์การสื่อสาร ถนน สะพาน หรือโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ เป็นต้น สตอร์มชาโดว์ประจำการอยู่ในกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส อิตาลี กรีซ อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ UAE และอินเดีย อีกทั้งเคยถูกใช้ในสมรภูมิสงครามในอิรัก ลิเบีย และซีเรีย รวมไปถึงการสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซีย โดยยูเครนได้ปรับปรุงเครื่องบินรบที่มีอยู่ให้สามารถใช้งาน Storm Shadow ได้ และใช้โจมตีรัสเซียจนปรากฏเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามขีปนาวุธสตอร์มชาโดว์ยังถือว่าเป็นอาวุธที่มีราคาสูงมากถึงลูกละประมาณ1ล้านปอนด์หรือ 45 ล้านบาทจึงยังเป็นการยากสำหรับประเทศเล็กๆที่จะได้มาครอบครองแม้แต่ยูเครนก็ยังคงต้องขอรับการสนับสนุนจากสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสซึ่งเป็นผู้ผลิตนั่นเอง ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป